สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรสหายทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันเพนมหาอุดนะทรงพลังสวยงามยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปีพศ2566นะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้จะเกิดขึ้นในวันที่27พฤศจิกายนนะพระจันทร์หรือดาวจันทร์เนี่ยทรงอิทธิพลต่อกระแสธาตุบนโลกนะครับรวมไปถึงเราเองเนี่ยเราก็เป็นมนุษย์เราก็ประกอบด้วยธาตุทั้ง4เพราะฉะนั้นก็ทรงผล ต่อพวกเราด้วยทีนี้ส่งผลในเรื่องอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ําทัุน้ําบนโลกน้ําขึ้นน้ําลงนะครับอารมณ์ความรู้สึกจิตใจพลังจิตใต้สํานึกรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับความอินดูความน่ารักโชคราบทรัพย์สมบัติบนโลกบางครั้งก็เปรียบว่าจันทร์เนี่ยเปรียบดังแม่ผู้อบอุ่นโลกนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนนะครับชาวลัคนาราศีต่างเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลจันเพนมหาอุด รอบนี้เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้าดีเนี่ยก็คือดีใจหายเลยนะครับหากเสียเนี่ยด้านอารมณ์ก็เศร้าหมองดิ่งสุดๆเหมือนกันนะครับส่งผลในเรื่องของความกาวนกวาจิตใจความไม่สบายใจนะเหตุเพราะดาวจันเนี่ยส่งผลต่อน้ําบนโลกมนุษย์นะครับดังนั้นเนี่ยก็ส่งผลต่อน้ําในสมองเราด้วยนะครับเป็นกฎของแรงดึงดูดทีนี้ พอน้ำในสมองเรามันมันแปรปวนมันไม่นิ่งเนี่ยมันก็จะมีความแปรปวนส่งผลมาต่อพฤติกรรมส่งผลมาต่อความรู้สึกของพวกเรานะแนวทางสําหรับการรับกระแสด้านดีนะครับข้อดีๆที่กล่าวข้างต้นเนี่ยของพระจันทร์เนี่ยคือเราต้องปรับนะครับระดับคลื่นสมองจิตใจเราเนี่ยให้มีความอ่อนโยนเบาสบายละเอียดนุ่มนวลเหมือนเราเปรียบผมเปรียบเหมือนเวลาเราจะเข้าไปอยู่ในในกระแสพลังงานที่มัน มันเป็นพลังงานแห่งความรักเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองเข้าไปนะปรับธาตุเราให้เข้ากับความเป็นจันทร์ด้วยนะครับทีเนี้ยวิธีเช็คณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเศร้าหมองเนี่ยมันกําลังจะไปทางด้านไม่ดีนะครับอ่าทางด้านดิ่งแต่ถ้าเราสําหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เป็นผู้ให้อยู่แล้วให้แล้วมีความสุขให้โดยไม่มีข้อแม้อ่าหรือมีการฝึกปฏิบัติอบรมจิตใจทําโยคะเป็นประจําทําสมาธิเป็นประจําเดินจงกรมเป็นประจําหรือสวดมนต์เนี่ยพวกนี้มันจะขี์อารมณ์อารมณ์ตกค้าง เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามากระทบแล้วบางทีมันสะสมแล้ว้ใครฝึกฝึกฝึกเป็นประจำเนี่ยอยู่นึงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยจิตเราจะได้รับกระแสะพลังงานด้านดีในปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับยังเหมาะกับการที่เราจะปลดเปื้องนะครับสิ่งที่มันติดขางภายในจิตใจนะครับไม่ว่าบางคนนะเคยไม่ว่าจะบ่นบานสารกาวแล้วลืมนะครับบางคนไปเคยอธิษฐานสาบานกับใครมานะหรือ บางคนเนี่ยมันมีเรื่องติดอยู่ภายในใจเนี่ยตั้งแต่เราเด็กๆหรือมีเรื่องกระทบใจแล้วมันค้างค้างไว้เนี่ยปรากฏการครั้งนี้เนี่ยก็เหมาะมากๆที่เราจะปลดเปื้องนะครับซึ่งท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทําบทไว้ให้นะครับเป็นเป็นบทปลดเปื้องนะครับเป็นบทถอดถอนสิ่งที่มันตกค้างต่างๆนะครับลัคนาราศีพฤษภนะครับปรากฏการจันเพนมหาอุดที่จะเกิดขึ้นในวันที่27พฤศจิกายนพศ2566เนี่ย รอบนี้นะครับเกิดที่เจ้าภพตนุนะตะนุเนี่ยก็คือตัวตนนะตัวตนของเจ้าชะตาภพที่ลัคนาสถิตอยู่หรือก็หมายถึงตัวเราเองนั่นเองนะครับอ่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจันทร์เป็นเจ้าภพสังหัชชะซึ่งความหมายเนี่ยหมายถึงสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องการเข้าสังคมรวมไปถึงการประสานการติดตอ่อการค้าขายทุกชนิดเลยนะครับปรากฏการณ์ครั้งนี้ส่งผลด้านดี เกี่ยวกับมหาเสน่ห์ให้กับชาวลัคนาราศีพฤกษบเลยเพราะว่าจันเนี่ยอ่าแสดงถึงความน่ารักน่าเอ็นดูความอ่อนโยนเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเกิดที่ตัวเนี่ยก็จะมีพลังขับเคลื่อนทางด้านนี้เป็นพิเศษนะครับนอกจากนั้นยังส่งส่งผลด้านดีเรื่องของการสื่อสารขอความเมตตาขอความช่วยเหลือในเรื่องทั้งเรื่องการงานอ่เงินที่เกี่ยวกับเงินเสน่หาเป็นจังหวะที่ถูกอ,อกถูกใจต่อผู้พบเห็น จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไม่ควรที่จะอยู่นิ่งเฉยนะครับควรออกไปเจอเพื่อนฝูงเข้าสังคมโชว์หน้าโชว์ตาเป่งพลังเมตตาม,มหานิยมออกมานะครับโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอยู่ที่กระแสนเนี่ยอยู่ที่การเดินทางนะครับการเดินทางระยะสั้นก็คือในลักษณะของการไปเช้าเย็นกลับนะครับลักษณะของคนที่เกื้อกูลช่วยเหลือคือ เพื่อนฝูงพี่น้องนะครับลักษณะเนี่ยก็จะเป็นคนผิวขาวสุภาพอ่อนโยนจังหวะของปรากฏการครั้งนี้ชาวลัคนาราศีศพฤษภเนี่ยควรแต่งกายให้ดูดีนะครับสะอาดสะอา้านนะครับปัดผมประพระมเครื่องหอมนะแต่งหน้าทําผมให้ดูดีนะครับเพื่อต้อนรับกระแสพลังงานปรากฏการพระจันทร์นะครับพลังงานแห่งความรักพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อย่าลืมไปปดเปลื้องทอดถอนนะครับคำขมาเก่าๆท้ายคลิปนะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤกษบศพทุกท่านนะครับโชคดีนะขอให้ได้ยิบจับแต่พลังงานกระแสด้านดีของปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับพระคาถาขอขมาทอดถอนอิมังสัจวาจังมิจชาทิฏฐิอธิฐานังปัจจุทรามิทุติยมปิ อิมังสัจวาจังมิจชาทิฐิอธิฐานังปัจจุทธรามิตัติตยมปิอิมังสัจวาจังมิจชาทิฐิอธิฐานังปัจจุทธรามิคำอธิฐานใดๆคำสาบแช่งใดๆที่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนถึงแก่ความบิบัติผัดภาคหรือถึงแก่ความตายข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้ณนะถอนโมถอนพุทธถอนทาถอนยะถอน ต้องคำสาบให้มวยมอนถอนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะคำสาบแช่งอันใดคำอธิษฐานอันใดที่คนอื่นสาบแช่งเราไว้เพราะต้องคำสาบให้ข้าพเจ้าถึงแก่ความวิบัติต่างๆทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติข้าพเจ้าขอถอนณนะบัดนี้นศูนะโมศูนพุทธศูนทาศูนย์ยะศูนต้องคำสาบทั้งมูลศูนด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสัพพังอปาราทังขมัตถเมพันเตอุกาสะทวารตะเยนกัตตังสัพพังอปาราทังขมัตถเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตหากข้าพเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพัง้งร่วงเกินพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอระหันตุทุกพระองค์พระอริยสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและเจ้ากรรมในเวรด้วยกายวาจาใจขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าหากข้าพเจ้ามีคำสาบานต่างๆในตัวติดต,ตามมาขออนุญาตขอถอน คำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามมาขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระต่อกันณนะถอนโมอนถอนพุทธถอนทาถอนอยะถอนต้องคำสาบานทั้งหลายถอนด้วยนณะโมพุทธายะยะถาพุทธโมนะ